มาครับ ติดตามต่อรอบบ่ายนะฮะ Toyota Revo ฮะเช็คเฟสลำโพงนะครับ แผงหลัง มาดูครับ 8644 นะฮะ เลือกเป็น two tone เลยคันนี้ฮะ เป็นลำโพงเฟสปลั๊กนะครับ จากค่าย YSK ครับ 835 และ 635 นะครับ
โอเคครับ
วงใหญ่เลือกใช้ Ice Blue นะครับ ส่วนวงเล็กใช้เป็นสีชมพูฮะ Power Amp ในระบบ 2 ตัวฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่คุมแผงประตูด้วยนะครับ คันนี้แผงประตูนะฮะ ลงตำแหน่งเดิมฮะ ทำการ damp ประตูนะฮะ ด้วยแผ่น damp Data System พร้อมกับนี่ฮะ tweeter หูช้างคันแรกเลยนะฮะ 4 นิ้ว 4 นิ้วฮะ เป็นหูช้างที่ออกแบบมาสำหรับ Revo โดยตรงฮะ step แรกนะครับ เช็คเฟสลำโพงไปแล้วนะฮะ ปิดไฟฮะ step ที่ 2 เช็ค sound light จะเห็นว่าลำโพงเป็น Orange Series นะครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำขาวนะฮะ แบบนี้ฮะ มาดูงาน wiring กันหน่อยฮะ งาน wiring เข้าสายแบบนี้ฮะ สวยงามเลยทีเดียว เก็บงานดีมากเลยนะครับ sound light ผ่านไปนะครับ แล้วต่อมาเรามาเช็ค Sound System นะครับ ลำโพง 8 นิ้วทำงานนะครับ 6 นิ้วทำงานครับ 4 นิ้วทำงาน ก็แสดงว่า Power Amp ตัวนี้ทำงานแน่นอนนะครับ สำรองไฟด้วย KX นะฮะ ไฟเข้าอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงพลังเบสอยู่นะฮะ 12 นิ้ว 180 ฮะ ในตู้ฟาด ในตู้ฟาดนะครับ แบบนี้ฮะ ผ่านเลยนะฮะ 4 step ฮะ เช็คเฟส เช็ค sound light เช็ค sound wiring นะฮะ รวมถึง sound system ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมอีกหนึ่งคลิปนะฮะ มารับชมอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปส่งงานนะครับ อันนี้ 4 step ผ่านไปนะฮะ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ 4 step ฮะ